ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Auswin นะฮะ ผมเพิ่งปิด stream ไปได้1ชั่วโมงครับกำลังจะนอนเลย อันนี้ตอนนี้5ทุ่มของวันที่ 13 มกราแล้ว ผมเปิด Twitter ครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยเจอ New Champ Caitlyn มา เราก็มานั่งดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะ แล้วก็เดี๋ยวลอง breakdown ดูแบบ slow นะครับ ลืมเปิดเสียง โอเค ไป
Kiramman, sighting target.
Sheriff of Piltover มันเป็น zoner <laughs> มันเป็น zoner อีกแล้ว
Take time.
เฮ้ย เท่เท่ เท่อยู่ อือฮึ เป็น โอ้มันมีเล็งด้วย โอเค มันไม่เหมือน Cappy Chaos อ๋อ มีเล็งให้เฮ้ย super เล็งซูเปอร์หนึ่งน่าจะเล็งอันนี้ มัน ผมไม่ได้เล่น ฮะ ฮะ คืออะไรวะ
One clear shot.
power up เหรอ น่าจะ power up อุ้ย skin สวย <laughs> โอเค ไอ้เหี้ยจิต reflector
Headshot.
อืม
You're clever. Nice try.
มี mobility เป็น เขาเรียกว่าอะไร มี mobility มากกว่าไอ้ตัวเขาเรียกอะไร zoner
Like I said.
มา
You can't avoid my sights.
ครับก็ Caitlyn เป็น zoner นะครับ จบเกม จบคลิปครับ โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ เรามันไม่ใช่ มันยังไม่จบคลิป เดี๋ยวเรามานั่งดูแบบ slow ดีกว่าว่าเป็นยังไง ไหนนะ นี่ 0.05 ไหม ปิดเสียง โอเค โอ้ ผมว่าเร็วไปวะ 0.25 เลยแล้วกัน คือจากที่เห็นนะมันเป็น zoner อีกแล้ว แต่ว่า มันจะคล้ายๆกับจริงมากกว่า ไม่ดิ มันก็เหมือนกันเลยนี่หว่า สองเนี่ย ถ้าผมเคยอะไร ถ้าสันนิษฐานนะ ก็คือไออันเนี้ยเป็น special เอ๊ะ แต่แบบมันเป็นท่าเหมือน normal มากเลย แต่ผมคิดว่ามันเป็น special วันเนี้ย แล้วก็เป็นโซนระยะไกลเหมือนกัน มีแบบ หลายๆหลายๆทาง โหท่า pose key pose โคตรแน่นอะ เมื่อกี้เดี๋ยวขอกลับไปหน่อย แป๊บแป๊บ ตึ๊บ โหย โคตรเท่อะคืออะไรอะเป็นแบบ what the fuck เท่จัดมา แล้วก็มี trap Caitlyn มี trap ใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นลีกอะแต่น่าจะมี trap แต่ก็นั่นแหละเหมือนของจริงเลย แต่ว่าอันนี้มันน่าจะดีกว่านิดนึง เหมือนของตีโมมากกว่ามันนะมันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันอยู่กับที่อะมันไม่ได้แบบไปกับ อะไรมาก เนี่ยมันแบบมันอยู่ที่ที่แบบควรมันจะอยู่ยกเว้นแต่ว่าเราจะไปแตะมันอะ อันนี้ก็กิ้งเข้ามา กิ้งเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรมี follow up ต่อนะ แบบเลือกสไลด์เลือก overhead ได้ เป็น reaction ถ้าจับ วางแท็บ เป็น แล้วสามารถเล็งนานๆได้ด้วย คอมโบ โอ้โห มันเป็นท่าที่เท่มากเลยแบบ โคตรเจ๋ง อุ๊บ sorry ครับ มันเป็นอะไรเฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ อ่าฮะ เชือกอะเชือกอะไรอะแบบ น่ามีอะไรพิเศษ แล้วก็เข้าซูเปอร์หนึ่งซูเปอร์หนึ่งนี่น่าจะต้องเล็งเอง ตามนี้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรสักอย่างมัน คือมันไม่ใช่กระโดดอ่ะ อันเนี้ยมันไม่น่าใช่กระโดดปะ มันคือแบบ เหมือนเป็น attack เฉยๆแบบ command normal อะ อะไร overhead เพราะว่า มันดูแบบ มันดูเป็นแอนิเมชันมากกว่าแบบการกระโดดอะแบบแอนิเมชันของท่ามันอยู่แล้ว มีหลายปืน มีปืนแบบเขาอะไร ปืนยาว ปืนใกล้ แล้วก็ trap ที่แบบคุมระยะ หลายๆระยะ แล้วก็ไอ Aegis Reflector เนี่ย อันเนี้ย คือถ้าจากแบบ จากใน fighting เลยนะ มันจะ reflect ไอพวกชื่ออะไรนะ ไอไม่ใช่ reflect หรือมันอาจจะไม่ reflect ก็ได้ แต่แบบมันจะกันในพวกของระยะไกลแบบตีโมพวกจิงพวกเนี้ย แล้วมันถ้ามัน reflect จริงอะแม่งสะท้อนกลับไป แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร มันแค่ลบ projectile ทิ้ง แต่ไอที่น่าสนใจอะ นี่ ปึ๊บ ยิงผ่านได้ มันยิงผ่านแล้วมันช็อตด้วย คือ เปิด combo ใหม่อ่ะ อันนี้ skin โชว์ skin เฉยๆแหละ skin สวยมากเลย ใช่เนี่ย มันเป็น เอ๊ะ มัน เดี๋ยว ท่าเนี้ย นี่นะ กระโดดอันเนี้ย เป็น overhead ใช่ไหม แสดงว่า มัน โอ้โห เป็น overhead ที่มันเด้งด้วย แสดงเข้า combo ได้ อันนี้ แล้วก็พอเปิด Aegis Reflector ติดเรียก Aegis Reflector อะ ไม่ได้ แต่เรียกขอเรียกไปก่อน ผมยังไม่รู้ชื่อ มันเป็น hitbox ด้วยในตัวมันเองอะ เนี่ย โคตรเท่ combo เข้ากันได้ 3 รอบ อันนี้รอบที่4ก็ติด trap แล้วก็ซูเปอร์1แล้วเนี่ยไอท่ากลิ้งของ Caitlyn อ่ะ มันดูแล้วมันก็คือ special ไม่รู้ special ไหน แต่มันเป็น มัน ignore projectile แล้วก็น่าจะเป็น stance ของมันเองแบบ ไม่ใช่ stance ดิ มันมี follow up ของมันเองเนี่ย อย่างตอนแรกคือมันสไลด์ อันนี้มันก็คือถือปืนแหละ เฮ้ คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวาง trap แล้วมันยิง trap แล้วมัน reflect ออกเหรอ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ น่าจะ reflect ออกจาก ดูจาก trap แล้ว Combo มันมี air dash ใช่ไหม มันเป็น zoner ที่มี air dash ปึ๊บ โอ้โห เรากลับมาแล้ว เรากลับสู่ยุค zoner ครองเกม combo เท แล้วก็ซูเปอร์3จบเกม เรียบร้อย ดู คือมันก็เป็น zoner ตัวที่3อ่ะ แบบในเกมที่มี zoner 2ตัวแล้วแบบ ตัวละครทั้งหมดนะ มี 12 ตัวแล้วอะ zoner ตัวที่3มันก็ มี zoner 3ตัว มี ตัวใหญ่3-4ตัวมั้ง มันไม่ค่อย balance เท่าไหร่อะมันเยอะไปนิดนึง ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเล่นคล้ายๆกับเอลเฟลใน Strive นะ แบบเป็นเชิงลัดดาวแล้วแบบมีปืนมีแบบอะไรนี่บ้าง แต่มันก็มีระยะไกลบ้าง แต่อันนี้ก็คือดูแล้วก็ เป็นแบบสาย set play กับ zoner ด้วย มันมี trap มีอะไรหมดเนาะ มันมี Aegis Reflector ด้วย ผมไม่รู้ว่าในเกมในลีกจริงมันเป็นยังไง ต้องดูอะ Caitlyn skill เนี่ย มาดู skill ของในเกมดีกว่า อ่ะยิงปืนอ่ะทั่วไป อันนี้ นี่ก็คือยิงแบบทั่วๆไป อ่ะ มันมี trap มี trap ถูกต้อง มีอะไรวะปืนเชือกด้วย อันนี้ก็เป็นเขาเรียก skill sniper Dota แต่แบบ ไอ Aegis Reflector นี่ผมไม่รู้อ่ะ มันมาจาก Arcane หรือเปล่า ไม่ได้ดู Arcane ก็ cool ดีนะ มัน <laughs> zoner ตัวที่3อ่ะผมเล่น zoner แล้วผมไม่มีปัญหาอะไรมาก อาจจะเปลี่ยน จาก Jinx เป็น Caitlyn ผมเล่น combo Yasuo Jinx หรือถ้ารู้สึกเป็นคนชั่วหน่อยก็ <laughs> อาจจะเล่น Caitlyn Jinx ไม่แน่ไม่แน่ แต่ว่าดูแล้วก็มันเล่นคล้ายๆ Jinx เลย ก็คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ ขอบคุณครับ นอนครับวันนี้